ละแวกที่อยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรอะ
ชุมชนอินทาวาส1ป้าเทกำลังปรุงหม้อแกง เราไม่มีแป้งนะ เราไข่ล้วนปรุงหม้อแกงคนเดียวเท่านั้นในงานนี้ป้าเทเอาไข่ไก่ใส่เพื่อให้นิ่ม
เป็นอย่างน้อยถ้าเป็นเยอะแยะโอ้โหหม้อใหญ่ยาวนาน
หาเงินเข้าวัดทุกปีเกือบจะ20 ปีได้แล้วนะได้ทำบุญด้วยนะแล้วก็ได้เจอเพื่อนเพื่อนรุ่นเก่าๆกันแล้วมารวมกันเขาทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายอะไรสมัยก่อนนะเขาตายกันหมดแล้วก็สืบสานกันมาเลยมาทำขนมกันต่อ อันนี้คือ ตัวเด่นเขาแหละที่ขายอ่ะ ขายดีมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรคะ
เอาไข่ให้มันขาดเรียกไข่ขาวขาดขั้นตอนแรกผสมแล้วเดี๋ยวก็ไปย่าง เอาไปย่างข้างใน
ก็เห็นเขาซื้อกันเยอะขายดีคนทำก็ แก่ๆกันทั้งนั้นนะนี่ตอนขายเนี่ยหม้อแกงเนี่ยอันดับหนึ่งเขาเลย
เคยทำแยะมากัน2 วันช่วยกันไข่ทำปีเป็นหมื่นนะเพราะโหปีที่แล้วว่ามากกับเพื่อนเลย ไอ้คนส่งไข่มันบอกป้าป้าเนี่ยปีนี้มากมาก ร่วม30,000ไงเนี่ย
600,000 กว่าเนี่ยกำไร
ปีแล้ว600,000 กว่า หักทุนไปแล้วนะ
ผิงนี่ทำไมเราไม่ใช้เตาอบล่ะคะ
มันไม่อร่อย
มันไม่หอมแล้วว่าจะเหม็นไฟแต่ไม่เหม็นนะเพราะนั้นมันจะหอมหอมน่ากินนะ
แอบทำไมคะแอบทำไม
แอบฟัน
<laughs>
ช่วยงานวัดแล้วก็ใครก็ทำบุญเขาก็ทำอะไรพวกเดียวก็เราก็ไปพูดง่ายว่าเอาแรงกันเนี่ยช่วยกัน
หยอด2 หม้อไม่ขนุน2 หม้อทั้งหมดนี้เอาไปวัดหมดเลย
วัดนี้ก็ยังเป็นวัดเหมือนแบบวัดบ้านๆจัดงานอะไรอย่างเงี้ยทางวัดจะไม่คิดแล้วแต่เจ้าภาพ